บอกกับเพื่อนทุกคนไม่เว้นสักคนบอกกับเพื่อนทุกคนว่าน่ารักจัง นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังครับ ตรงหรือยังครับ มองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี้เป็นคนพิเศษ มองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี้เป็นคนพิเศษลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจังบอกกับคนขวามือว่าน่ารักจังบอกกับเพื่อนทุกคนทุกทุกคน